วันนี้ครบรอบ 71 ปีวันชาติจีนนะคะ ขณะที่ที่จีนแผ่นดินใหญ่ผู้คนก็เฉลิมฉลองในช่วงวันหยุดยาว หรือที่เรียกว่า Golden Week กันอย่างคึกคัก แต่มีรายงานว่าคนฮ่องกงที่พยายามข้ามแดนถูกจับกุมไปถึง 12 คน และกลุ่มผู้ชุมนุมถูกจับกุมอีกไม่ต่ำกว่า 60 คนค่ะ ติดตามรายงานจากคุณชลันทรโยธาสมุทรค่ะ
งานฉลองวันชาติจีนปีที่ 71 ถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่บริเวณจัตุรัสเทียนอันเหมินกรุงปักกิ่ง ทหารกองเกียรติยศเดินขบวนและเชิญธงขึ้นสู่ยอดเสา เพื่อฉลองการก่อตั้งสาธารณรัฐประชาชนจีน หลี่เค่อเฉียง นายกรัฐมนตรี แถลงในช่วงค่ำวันที่ 30 กันยายน ย้ำแนวทาง 1 ประเทศ 2 ระบบ ระบุชาวฮ่องกงบริหารฮ่องกง ชาวมาเก๊าบริหารมาเก๊า โดยยึดรัฐธรรมนูญและกฎหมายพื้นฐานเพื่อเดินหน้าอย่างมั่นคง
今天，我同国际社会一道，为人类早日。
อีกด้านเจ้าหน้าที่ทางการจีน อนุมัติจับกุมนักเคลื่อนไหวฮ่องกง 12 คน ที่หลบหนีไปไต้หวันทางทะเลเมื่อ 23 สิงหาคมที่ผ่านมา แม้ครอบครัวของผู้ถูกจับกุม พยายามร้องขอให้ส่งตัวกลับมาดำเนินคดีในฮ่องกง แต่ไม่เป็นผล ขณะนี้ทนายความของผู้ต้องหาไม่สามารถเข้าพบผู้ต้องหาทั้ง 12 คน หน่วยงานด้านความมั่นคงฮ่องกงปฏิเสธที่จะให้ข้อมูล ในฮ่องกง งานฉลองวันชาติจีนจัดขึ้นท่ามกลางคำสั่งห้ามชุมนุม มีการเตรียมกำลังตำรวจกว่า 6,000 นายเพื่อควบคุมการประท้วง ผู้บริหารสูงสุดเขตปกครองพิเศษฮ่องกงย้ำ ฮ่องกงจะเดินหน้าต่อไปได้ ต้องยึดแนวทางหนึ่งประเทศ และปกป้องอธิปไตยและความมั่นคงของชาติ
過去3個月，擺喺眼前嘅不爭事實係香港社會恢復平穩，國家安全喺特區得到保障，市民可以再依法享有基本嘅權利同埋自由。
แม้จะมีคำสั่งห้ามชุมนุม แต่กลุ่มผู้ประท้วงฮ่องกง เดินหน้าประท้วงเป็นกลุ่มเล็กๆในหลายพื้นที่ เรียกร้องให้ปล่อยตัวชาวฮ่องกง 12 คน ที่ถูกดำเนินคดีในจีนแผ่นดินใหญ่ และเรียกร้องประชาธิปไตยและเสรีภาพที่แท้จริงให้กับฮ่องกง โจชัว หว่อง นักเคลื่อนไหวฮ่องกง ที่เดินทางไปขึ้นศาลต่อกรณีชุมนุมผิดกฎหมายเมื่อวานนี้ เข้าร่วมการประท้วงในวันชาติจีนบริเวณคอสเวย์เบย์ ย่านการค้าฮ่องกง ย้ำจะไม่ยอมแพ้
Be the end of Hong Kong after 30th of June. But I think there's no reason for us to give up, especially even Hong Kong is not Hong Kong anymore. But with the spirit of Hong Kongers, I think on the Chinese National Day, it's still the remarkable day that we have to let the world to know that how we keep on the fight.
ภายหลังตำรวจควบคุมฝูงชน จับกุมผู้ประท้วงกว่า 60 คน ข้อหารวมตัวประท้วงโดยไม่ได้รับอนุญาต ตำรวจแถลงผ่านเฟซบุ๊กว่าได้เตือนให้ยุติการชุมนุมหลายครั้ง แต่ผู้ชุมนุมไม่ปฏิบัติตาม จึงนำไปสู่การจับกุม ซึ่งรวมไปถึงสมาชิกสภา2คน ข้อหาเข้าร่วมชุมนุมอย่างผิดกฎหมาย และละเมิดกฎหมายความมั่นคง ชลันทร โยธาสมุทร ไทย PBS รายงาน